โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast หลักในการเข้าใจตัวเอง ในบางครั้งเวลาเราทำงาน เราก็อาจจะเจอเรื่องราว อะไรก็ตามที่มันน่าปวดหัว น่าโมโห น่าโกรธไปเสียหมด การใช้หลักการเข้าใจตัวเอง ด้วยการหยุดความโกรธ ดับความร้อน เพิ่มความเย็น เป็นเทคนิคหลักการที่ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ โดยให้เรานั้นใจเย็นลง แล้วก็เข้าใจตัวเองให้มากขึ้น มาดูสิคะว่า หลักของการเข้าใจตัวเอง ซึ่งบทความนี้เขาได้แบ่งปันมีทริคอยู่ 4 หลักการด้วยกันนะคะ 1. รู้จุดอ่อนของตัวเอง 2. เช็คสัญญาณอันตราย 3. เอาใจเขามาใส่ใจเรา และ 4. ฟังให้จบ ข้อ 1 รู้จุดอ่อนของตัวเอง รู้ว่าเรามักจะโกรธด้วยเรื่องใด อะไรคือเรื่องที่เราไม่อยากได้ยินมากที่สุด เพราะการรู้ตัวล่วงหน้า แม้สักเพียงเล็กน้อย ก็ทำให้เรามีเวลาหยุดคิด และสามารถควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น 2. เช็คสัญญาณอันตราย ขณะกำลังสนทนา ให้เราถามตัวเองบ่อยๆว่า ฉันกำลังพูดเร็วไปหรือเปล่า หายใจเร็วไปไหม เพราะว่าการพูดเร็ว การหายใจเร็ว คือสัญญาณเริ่มต้นของการควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะ ข้อ 3 เอาใจเขามาใส่ใจของเรา ลองสมมติตัวเองนะคะว่า หากเราเป็นคนขับแท็กซี่ ที่ตระเวนขับรถมาทั้งวัน แต่ไม่มีผู้โดยสารเลยสักคน และมีค่าใช้จ่ายรออยู่มากมาย หรือเป็นพนักงานแผนกลูกค้าสัมพันธ์ที่ต้องรับโทรศัพท์วันละหลายร้อยสาย คนที่ทำให้คุณโกรธอาจทำผิดด้วยเหตุผลต่างๆนานา ที่เราอาจจะนึกไม่ถึง เช่น ทำไปเพราะว่ากำลังป่วย ทำไปเพราะกำลังเครียดอย่างหนัก ทำไปเพราะวัยที่ต่างกัน ทำให้เรามองโลกต่างกัน ถ้าหากเรารู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา เราก็จะไม่โกรธใครง่ายๆนะคะ ข้อ 4 กรุณาฟังให้จบ การฟังเป็นเรื่องที่ต้องการการฝึกฝน หลายคนนั่งเงียบๆ ไม่เคยพูดขัดจังหวะใคร แต่กลับไม่เคยเข้าใจอีกฝ่ายเลยสักนิด เพราะการฟังที่แท้จริง ต้องเริ่มต้นที่การเปิดใจนะคะ พร้อมที่จะรับฟังปัญหา และรับฟังความทุกข์ของอีกฝ่ายเป็นสิ่งแรกค่ะ เมื่อเรารับฟังแล้วนะคะ ต่อจากนั้นก็คือการเปิดหู การเปิดตา การตั้งใจฟัง ข้อความที่อีกฝ่ายพูดอย่างแท้จริง ถ้าเราทำเช่นนี้ได้ ความกรุณาจึงจะเกิดขึ้น และช่วยให้ความขัดเคืองใจที่มีนั้นสลายไป จนสามารถรับฟังความจริง และเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องได้ นี่คือ 4 เทคนิค หรือ 4 เคล็ดลับ ในการที่เราสามารถเข้าใจตัวเอง ด้วยการทำใจให้เย็นลง แล้วเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น 1. รู้จุดอ่อนของตัวเอง ว่าเราโกรธเรื่องใด ข้อ 2 เช็คสัญญาณอันตราย ว่าเรากำลังจะเริ่มโกรธแล้วหรือยัง เช่นพูดเร็วไป หายใจเร็วไป ข้อ 3 เอาใจเขามาใส่ใจเรา พยายามคิดว่าถ้าเราเป็นเขา เราทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะ และข้อ 4 ฟังค่ะ การฟัง ไม่ใช่การได้ยินนะคะ แต่เป็นการเปิดใจรับฟังสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงค่ะ นั่นก็คือ 4 เทคนิคในการทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น ทั้งหมดที่เราทำนี้เราทำเพื่อตัวเองนะคะ เราไปกลับไปใช้ดูนะคะสำหรับ 4 เทคนิคที่บทความนี้เขาแนะนำมา น่าจะมีประโยชน์กับเราบ้าง การที่เราสามารถที่จะหยุดการโมโห หยุดการโกรธ เพิ่มความเย็นให้กับตัวเอง จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขมากขึ้นนะคะ ทั้งหมดที่เราทำไปเพื่อตัวของเราเองเป็นสำคัญจริงไหมคะ เข้าใจตัวเองจะทำให้เราเข้าใจคนอื่นมากขึ้นค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันในโสดถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast